春情真高春光，冷冷，并且不能淹没。追柴水冷，日头山房，看见春天，笑呀你我。雪花飘飘，北风萧萧，天地一片苍茫。爱我所爱，无怨无悔，痴情长留心间。ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อาจารย์อีลุกขึ้นมาก็อารมณ์ดี มาฮอดผักตั้งแต่เช้านะครับ ผักกับต้นเก่านั่นแหละครับ แต่ว่าไงก็เก่าแล้ว ผมเคยถ่ายคลิปให้เบิ่งเที่ยนึงแหละครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์อี
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเป็นจังไดหลังจากงานแล้ววันที่ยี่สิบหกเมื่อยบ่
โอ้รู้สึกเมื่อยล้านิดนึงนิดหน่อยครับแต่กำลังใจว่าเออเห็นผู้เห็นผู้เนี่ยก็พี่น้องป้องไปมายำโอ้หลายผู้หลายคนเลยใจซื่นใจหวานกันยังว่าผมเนี่ย
อืม มาทุกจังหวัดบ่ครับ
มาสุดจังหวัดนรก
มาหลายกระดอกกระเดียเนาะ
โอ้มาทั่วทุกสารทิศแม้แต่ชลบุรีก็มาไปประจวบคีรีขันธ์ก็มาแล้วว่าได้แม่อุ้ยโอ้ยินดีต้อนรับครับผมดีอกดีใจอยู่
เออ ก็ทุกคนก็อยากเห็นหน้าเนาะอยากเห็นหน้าเห็นตาอยากมาเยี่ยมมายาม
เออก็เป็นผู้ที่นะครับจานนี้ก็เลย
ว่าอาจารย์อีเนี่ยเป็นจังไดเอาได้ยินข่าวว่าโทรศัพท์หูใหม่เลยบ่ครับ
ไหนๆข้างล่างเขามาอีกแล้วครับสายหนึ่งนี่เนี่ย
เอาโทรบังดู
เดี๋ยวมาดูผมรับเพื่อนเนี่ย
เออ
อ่า
รับโทรบังดู
ครับผมสวัสดีครับจานนี้บสายครับ น่ะ
เอาไปเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังกำลังทำคลิปอยู่ครับตอนนี้กำลังเพิ่นเพิ่นไทยเอาผมมาจนเพิ่นให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่สักครู่นะครับเด้อ อีกสักครู่ค่อยโทรมาค่ะ เออครับผมสวัสดีครับ อ่าพี่น้องป้องไปก็โทรมาตั้งแต่บัวนี่มาโทรมาถามเด็กจำเบอร์ว่าสันว่าจะได้ก็ติดตามมึงติดตามอยู่ในหันครับแล้วกันมันมีสองช่องบ่บ่พ่อ
<laughs> อาจารย์เฮ็ดแล้วบ่อาจารย์เฮ็ดแล้วบ่
อ่าผมผมได้มาแล้วตัวนี้หางเดียวทางบนสามตัวบนหางเดียวคนละ
เออ เอออาจารย์นี้ก็ยืนยันว่าเฮ็ดไว้แล้วว่าท่าน
เออ เออ
ไปท้ายทำเอาเด้อพ่อเยี่ยมเอ้ยว่าท่านอยู่
อ่า
ในจานนั่นแหละว่าท่าน
เฮ็ดแล้วก็แล้วมองตัวดูมองหดพักนี่เนาะ
เออนั่นนั่นนั่นเอา
อ่าขอบ่มันเฮ็ดขอเอาบ่ไปนั่งเขียนเอาดิขอเพิ่น
อืมขอเออ เออ
ขอเจ้าพี่สองนาง
นะ
ขอพลังมันไหมาแล้ว
ชมบักฮุงต่อบานนี่
เอา
โอ้ยอันนี้เป็นบักทั่วนะครับเด้อสักข้างบ่คือยายวาลีนะครับ
ไอ้ไอ้ดีเก่ง
เออเอา
ว่าไอ้
เอาไม้ไผ่มาสักจึ๊กอืม ปลูกอย่างอุ้มนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยกินไม่ไหวนะครับหกอุ้มนี่
เห็นคนติดตาม
ส่วนขวาอันนี้เป็น บักฮงนะครับบักฮง พันเตี้ยแต่ว่ามันก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะครับสิเป็นเม็ดแล้วต้นนี้งามนะครับ
นี่แหละเขาจะมาว่า
อันนี้เป็นผักกระถางนะครับหอมหอมนะครับ มะเขือเทศเริ่มติดลูกแล้วครับ เมื่อนั้นยังว่าติดนะครับ มะเขือเทศติดแล้ว สลัดสวยงามมากครับโอ้ยสลัดนี่งามแท้ๆอ่าอันนี้ก็ต้นผักโขมนะครับกินได้คือเก่า สลัดแก้วนะครับกำลังกำลังขึ้นเบี้ยนะครับ
เนี่ยถ้าตอนผมหิวบัวลง
ขึ้นนะนะอ้าวอาจารย์อีนะครับ ขยันขันแข็งนะครับเด้อคนหนุ่มๆแน่นๆนะครับสี่สิบเจ็ดปี แต่ว่ามากโดยความสามารถ เพิ่นก็เรียนมาแต่น้อยแหละครับ <coughs> วิชาการคืออันนี้เป็นอาสมนะครับเด้อ เฮ็ดใส่กับต้นไม้ต้นไห้ต้นอย่างนี้ล่ะ ต้นไม้อันนี้กาวเครือนะครับเด้อนี่ ต้นนี้เขาเอิ้นว่าต้นกาวต้นกาวเป็นยานะครับ กาวนี่มีหายางนะครับกาวเครือขาวกาวเครือแดง แล้วกาวเครือเขียวนะฮะนี่ นี่ห่างมาเพิ่นนะครับเอิ่มไป เผาเพิ่น หลุดออกมาแต่พี่แต่พี่ขึ้นต้นพี่ ต้นนี้เป็นยาครับ ต้นไม้กับฟันกับเฟือกันขึ้นไป นะครับอันนี้มองเพิ่นเลี้ยงนะครับ มองเพิ่นวางเครื่องบูชา วานพี่น้องกันมานี่หลายแล้วครับมาจุด กันโอ้สนุกสนาน ตัวสารทิศแหละครับ อืม เอ่อต้นไม้ครับสวยงามบ่ครับ นี่เป็นอาสมนะครับ อ่ามาเบิ่งตัวเลขกันครับบาทนี่ อาจารย์อีเฮ็ดออกมาปั้งนะครับ ก็ได้นะครับผมสิวางใส่ สองอย่างนะครับนาฬิกา ตัวนี้เป็นครูบาอาจารย์เพิ่นสวดครับ เดี๋ยวสิบ่ชัดเจนนะเอาเอาตัวนี้ก่อนครับ อันนี้ของอาจารย์อีนะครับ อาจารย์อีสวด ขอตอนดึกนะครับ อันตัววงกลมน้อยๆศูนย์น้อยๆลงก่อนหมู่ศูนย์ว่ามันงามแท้ ตัวยุ ตัวยุศูนย์นี่ลงที่สองครับตัวที่สามนี่ไอ้ตัวข้างในนะครับ ว่าคือสามวาดหนึ่งคือเจ็ดวาดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ด แม่นบ่ ศูนย์ศูนย์สามแม่นบ่ ศูนย์เจ็ดสามแม่นบ่ ศูนย์สามเจ็ดแม่นบ่เนี่ยถามเจ้าของเบิ่ง ผมเบิ่งอยู่ผู้เดียวบ่ฮู้จักเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลย ซอยตัดสินใจ ซอยปู่เยี่ยมตัดสินใจดูว่ามันแม่นตัวใดนะครับ แต่ว่าที่ ที่ไล่มาเนี่ยก็มันคงสิบ่หนีนี่ หรือมันสิแผงๆมาออกตัวเก่าบ่ ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดสามเนี่ยเลขตัวตัวตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้มันเบิ่งแล้วมันเป็นไปหลายตัวได้เนี่ยรูปหัวใจอย่างนี้ นะครับวงกลมหัวใจมันสิแปลว่ารักทั้งโลกว่าจังซั่นบ่ครับ อืมรักทุกท่านนะครับที่ว่าจังซั่นบ่รูปหัวใจเด่นครับนั่นนั่นเห็นบ่ นะครับอ้าว อ่าเบิ่งรูปนั่นแล้วก็มาเบิ่งของอาจารย์พระเทศน้ำมนต์อาจารย์นะฮะน้ำมนต์พุทธาภิเษกนะครับ อ่าพุทธาภิเษก นะรูปนี้ครับ อ่าเป็นรูปหัวใจเฮือนครับสังเกตว่าเป็นรูปหัวใจนะ ตรงนั้นเป็นสามเป็นศูนย์หรือเป็นเจ็ด นะครับ